ฮัลโหลสวัสดีค่ะ พอดีทางบริษัทไม่อนุญาตให้ไรเดอร์เข้าไปข้างใน รบกวนคุณลงมาเอาหน่อยได้ไหมคะ
แกก็หาวิธีอื่นเอาสิ ถ้าแกมาส่งช้า ฉันจะ complain แก
เออเดี๋ยวก่อนค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล
นี่ช่วยเงียบๆหน่อยได้ไหมรำคาญ อ๋อไม่ใช่นะคะคุณป๊อปนี่ฉันไม่ได้หมายถึงคุณป๊อปค่ะ
เอาเฮ้ยคุณเขาไม่ได้นะคุณ
แกก็หาวิธีอื่นเอาสิ ถ้าแกมาส่งช้า ฉันจะ complain แก
ถึงเวลาที่ต้องจ่ายค่าเทอมให้น้องแกแล้วนะ ถ้าน้องแกไม่ได้เรียนต่อ แกเจอดีแน่
ถ้าเธอไม่จ่ายค่าเช่าภายในอาทิตย์นี้ ก็ไสหัวออกไปซะ
โอเคค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ
เออคุณคะ ถ้าฉันเอาเงินของคุณไปอ่ะ แล้วทำไมฉันยังต้องเอากระเป๋ามาคืนคุณด้วยล่ะคะ
ไม่ต้องพูดมากได้ปะคนระดับล่างๆอย่างแกเนี่ย ไปไหนก็ชอบขโมยของคนอื่นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ถ้าไม่ใช่แกแล้วจะเป็นใครได้อีก
แต่ว่าฉันไม่ได้เป็นคนเอาเงินของคุณไปจริงๆนะคะ ฉันก็แค่อยากทำความดีใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ทำไมทุกคนต้อง
อย่ามาทำตัวน่าสงสารหน่อยเลย ฉันไม่ใจอ่อนให้แกหรอกนะ ฉันจะบอกอะไรให้ เงินสามแสนของฉันตอนนี้มันเหลือแค่สองแสนอะแล้วอีกหนึ่งแสนที่มันหายไปอะถึงแกบอกว่าแกไม่ได้เป็นคนเอาไปอะก็ไม่มีใครเชื่อแกอยู่ดี เพราะฉะนั้นอะแกยอมรับมาสักทีเถอะว่าแกเป็นคนเอาไปอะ
ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้เป็นคนเอาไปอ่ะ
ไม่ได้เอาไปงั้นเหรอ ไหน ไหนอะใครเป็นพยานให้แกได้บ้างอะ
ฉันเป็นพยานให้ได้ว่าเขาไม่ได้เป็นคนเอาไป
แล้วนี่แกเป็นใครเนี่ยไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาทำไม
คุณบอกว่าเงินทั้งหมดในกระเป๋าคุณมีสามแสนใช่ไหม แต่กระเป๋าใบนี้มันมีอยู่แค่สองแสนงั้นก็ชัดเจนเลยว่าเงินเนี่ยไม่ใช่ของคุณ ถ้าคุณอยากได้เงินคุณคืนอ่ะคุณก็ไปตามหาคนที่เก็บเงินสามแสนคุณได้ก็แล้วกัน ส่วนพวกเราจะยืนรอเจ้าของเงินสองแสนอยู่นี่ แต่ถ้าเจ้าของเงินเขาไม่กลับมาตามหาพวกเราก็จะส่งให้ตำรวจจัดการแทน ไปกันเถอะ
เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป คือพอดีฉันจำผิดอ่ะสองแสนอะถูกแล้ว
งั้นก็ขอโทษเขาก่อนสิ
อืมขอโทษ
ขอโทษให้มันดูจริงใจหน่อย
ขอโทษค่ะ
รู้อะไรไหมเพราะมีคนแบบคุณเนี่ยแหละถึงทำให้คนดีลดน้อยลงอ่ะ แล้วดูสังคมสมัยนี้สิคนดีแทบจะไม่มีที่ยืนแต่คนชั่วกลับทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ แล้วต่อไปอ่ะ ถ้ามีคนมากล่าวหาว่าคุณกินของของเขาเข้าไป จำไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องผ่าท้องตัวเองเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ แต่คุณควรควักลูกตาของคนพวกนั้นแล้วก็กลืนมันลงไปในท้อง ให้พวกนั้นแหกตาดูเองว่าคุณไม่ได้เป็นคนกิน ไปกันเถอะ